สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี มื้อนี้ช่วงนี้พ้อกันในช่วงข้าวแลงช่วงสี่โมงห้าโมงแลงครับพี่น้องครับ พ้อกันอยู่บ้านโป่งเอียดครับพี่น้องครับ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น เวทีเฮาตอนนี้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจครับ ใกล้ๆ สถานที่มื้อนี้ มันสิว่ากว้างก็บ่แม่น จำกัดขนาดเพราะว่ามันลมพี่น้อง มันลม ตอนนั้นนี่เฮากำลังนั่งเสียบขนอยู่พี่น้อง
เสียบคนอยู่ค่ะ
อย่าลืมมื้อแลงอย่าลืมมาให้กำลังใจเพิ่นแต่งโตขึ้นเป็นแก้วหน้าม้าเด้อโว้ย
ค่ะ
มันธรรมดาเด้
โอ้ยคนละคนกันบ่
<laughs>
คนละคนกันค่ะ
แต่งโตขึ้นแล้วพี่น้องจำบ่ได้เลยนี่แต่ว่าตอนนี้นั่งเสียบขนอยู่
เออค่ะ ค่ะ
<laughs> มื้อแลงอย่าลืมมาให้กำลังใจเพิ่นครับพี่น้องครับ
ค่ะมาหลายๆด้วยค่ะเด้อมื้อแลงค่ะ
เออ <laughs>
ม่วนค่ะม่วนกันนะมาค่ะม่วนค่ะม่วน
ม่วนม่วนม่วนโอ้เมื่อคืนคนหลายเนาะ
แม่น
คนหลายจนฮอดเต้ยเลย
เตยล่า
แม่น
แม่นแบบเป็นหมื่นพู้นเด้อ
โอ้ยบอกจักสิเท่าใดแต่ว่าหลาย
บ่
หลายเป็นประวัติการณ์
อันงานแรกเลยว่าที่หลายที่สุดเลย
แม่นนี่คืองานแรก
อ๋องานแรกเลย
ที่หลายคักคนที่คนบ่ขยับเขยื้อน ไปไสเอ๊ะ
เตยล่าก็หลายแม่นบ่
เต้ยลาก็ยังหลายอยู่
อ๋อ
ออนออนซอนพี่น้องเพิ่นเพิ่นอั่นนั่งฟังลำเรื่อง ผู้นั่งก็นั่ง
ผู้เต้นก็เต้นเลยบัดนี้
โอ้ย ผู้เต้นก็เต้นแต่เต้นบ่หลายถือว่าเต้นบ่หลายบ่คือ
อืม อืม
ผู้ฟังลำเรื่องหลาย
ลำแม่เขาเจ้าก็จะฟังลำเรื่องเนาะ
สอนสอน พอแก้วหน้าม้าแถวเล่นบ่คือผู้อื่น
บ่
เล่นบ่คือ วงขอนแก่นเพิ่นลำเล่นนะ
อ๋อ
มันสิแหวกแนวกัน
อ๋อ มันเล่นมันเล่นมันเล่นแบบของเรามันเล่นแบบใดเล่นแบบ
มันแบบมี มีตลกแกมทุกฉาก
อืมบ่ได้บ่ได้เศร้าโศก
แม่นบ่ได้ซีเรียส
อ๋อ
<coughs>
เขาเจ้าได้หัวทุกฉาก
แม่นได้หัวทุกฉาก ม่วนๆไปเลยบัดนี้
อืม
<laughs> ม่วนหาว
ห้ามซีเรียสแม่นบ่
แนวมันลำเพลินเนาะมันหาวอยู่แล้ว
แม่นมันห้าว คำว่าลำเพลินเนาะ
แม่น
มันต้องห้าวตลอด
มันหาวอยู่แล้ว มื้อนี้ก็ถือว่างานฟรีซะว่าบัตรสี่สิบเก้าบาท
สี่สิบเก้าบาทเขาเจ้าสิเอาสังกะสีให้
อ้อมเจ็บถือว่าเป็นบัตรการกุศลเป็นบัตรอันทำบุญนะ
อ๋อสี่สิบเก้าบาทแต่ว่ามื้อคืนนี่ถูกกว่าอยู่เดะมื้อคืนบัตรยี่สิบบาท
แม่น เออ พื้นที่เมื่อคืนก็ถือว่ากว้างเลย
กว้าง
กว้าง
กว้างเลย
คนเข้าบ่ได้ก็มีแหมจังซั่น
ได้ยินว่าจั่งซั้น
เขาเจ้าลังหนีก็มีพากันจมมันไปข้างเต็นท์เขาตั้งอยู่เขาเจ้าจมยางเมื่อ
ตั้งแต่อยู่ข้างหลังก็สิพยายามเข้ามาอั่นในเต็นท์แล้วผ่านไปหน้าเวทีก็เข้าบ่ได้เขาบ่ให้
โอ้ อืม แม่น มันเข้าบ่ได้เขาเจ้าลังเมื่อก็มีครับ
มันส่วนส่วนของหมอลำเนาะ
แม่น
เขาเจ้าก็บ่
มื้อนี้ก็ให้เป็นจังซั่นครับพี่น้องครับ พื้นที่เฮามื้อนี้ สำหรับคนเบิ่งกว้างอยู่เดะ กว้างหลายเติบอยู่ เอาซั่นเด้อนางเอกเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาให้ เออเอา
เดี๋ยวมื้อแลงสิไปเป็นแก้วน้ำมาให้เด้อ
เออโอเคโอเค
<laughs> เป็นแก้วกับสู
<coughs> พื้นหลังเวทางหลังเวทีเฮาก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ด้านหน้าเวที กว้างเด้อพี่น้อง <laughs> เบิ่งแหน่ดินยังโล่งๆก็มีอยู่แม่นบ่ พื้นแหม
ลงนี่แหละผมลงนี่แล้วหัน
เด้
จำเลย
โอ้ยมันก็น่วมหมู่บ้านแล้วเบิ่งแหน่
หมุนขึ้นไม่ได้ขี้ตมทั้งหลัง
แหม
นี่นี่ไปนี่หมุนขึ้นไม่ได้ขี้ตมเลยนี่อันนี้ล้อหลังอันนั้นล้อหน้า
เออ
นี่แม่นล้อตรงนี้
ใครแล้วมันขึ้นได้
ล้อตรงนี้ไปนี่
สาเก่าบ่หึ
เพราะมันเป็นบ่เป็นสาแต่มันเป็นคุ้มๆแบบนี้น้ำมันโห
น้ำมันหงน้ำมันขัง
น้ำขังว่าแบบน้ำขังโดนขังหมดปี
เออ อืมอืม
ขันหน้าฝนคือขังอยู่นี่น้ำ
โอ้ย เหล็กอีหยังล่ะนี่
เล็กไอ้ใส่จอ
อ๋ออ๋อ
ใส่จอไอ้ป้ายข้างหน้าป้าย นี่แหละข้างหน้า
อืมอืมอืม
เดี๋ยวออกเดี๋ยวมาเลย
จังว่า
ลมน้ำลมน้ำเลยมันเป็นขี้ตมทั้งล่าง
เออเออ อืม
ดินสมองเขาเอิ้นเป็นขี้ตมทั้งล่าง
เนาะ แม่นแม่น
นี่รถเหยียบไปทีเนาะ
ลงมานี่ก็ขาดปวดลงแล้วแหละ
พอมาหอยกับบัวลงเลยเหรอ
เออ เสียดาย โอ้ย มากินข้าวพี่พร้อมพี่น้อง กินข้าวแลงพี่เลย คนมาเต็มนี่ ก็ถือว่าบ่น้อยเลยพี่น้อง ถือว่าบ่น้อย
น้องเรือน้องเรือ
อืม แซ่บบ่แม่
มาได้มาได้ ตายบ่เลี้ยงสุดยอด
โอ้ความเผ็ด ความเผ็ดหรือความเค็ม
เผ็ด
เผ็ดบ่
เข้มบ่
เด็กๆแม่ตามมากิน ช่วงมันยังแหละ บ่บ่แม่นร้อยเอ็ดติ บ่ร้อยเอ็ดบ่ ยังยัง เออเพชรบูรณ์
โอ้เป็นบุญมองนี้
เพชรบูรณ์ละหมื่น เขาก็ขี่ลากขึ้นไปทางคอนสารนี่
คอนสาร
แม่นแม่น
ลมสัก
คอนสารลมสักเพชรบูรณ์
บ่ไกลบ่
บ่ไกลแต่ว่ายังบ่ฮอด ตามที่เคยไปมา
บ่คันว่าสุรินทร์จังซี่จังสิว่าไกล
เต้ ผมมันอยู่โซนทางนี้นะ มันอยู่โซนทางนี้แหละเอาอยู่โซนทางนี้แหละ
ไม่กินสุรา
อืม บ่ บ่กินก็ได้
พวกแม่
อันนี้บ้านโป่งเอียดตำบลยังไม่เป็น ตำบลตำบลขัวเรียงขัวเรียง
เรียงรอเรือรอลิง
เรียงเรียงเรียงตำบลขัวเรียง อำเภอชุมแพขอนแก่นครับพี่น้องครับ
อ่านภาษาไทย
เอาโอเคครับคลิปนี้ไว้สนิทพรไม่ได้คลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตาม พูดอ่ะพูดอ่ะโอ้ ปวดโพ่บ่ บ่ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องพ่อพญาอาทิตย์และพล Official ด้วยพี่น้องเด้อเป็นการให้กำลังใจครับพี่น้องครับ กำลังใจทางช่อง อ่ะพอกันคลิปหน้าครับประมาณนี้ครับพี่น้องครับสำหรับบรรยากาศในช่วงนี้